พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ คือคำกล่าวถึงไตรสรณคม หมายถึงการถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งทางใจ ประกอบด้วยสามประการคือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง คือการยึดถือแบบอย่างของพระพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ความจริงของชีวิตและสอนให้พ้นทุกข์ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง และเป็นความจริงของธรรมชาติ เช่น การทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว และหลักไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง คือการเคารพในหมู่สาวก ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นแบบอย่างของผู้ดำเนินชีวิตตามทางธรรมอย่างถูกต้อง สาธุ